ขบวนนักกีฬาครับผมพร้อมแล้วพี่น้อง
ร้องไห้หนักมาก เอาใส่เลยนะเจ้าเอาใส่อันตราย
เลยสดเพจนนตุนเนี่ย
สัวกัน
สวัสดีครับ
ผู้ให้ค่ะผู้ให้ครับผู้ให้เนี่ยเนาะ เห็นว่าผู้ให้ก็ได้ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องอย่าลืมนะคะ
โอ้ยนี่มันจะเป็นแจ่มใส แจ่มใสมาก ป้าแม่ปรากฏหนวดเลยแม่ มีหมดนะเนี่ย
เอาพวกนี้เด็กน้อยพวกนี้ตีให้เรา
ใช่ เซ็ตไว้หมดเลย นะครับลงทุนยิ่งใหญ่มาสาม
คือบอกดูย่าง คือบอกว่าโยงมาอีก
เพราะว่าเสร็จกิจกรรมเราตอนบ่ายสั่งกองสั่งอะไรมาแล้วเราจะได้มอบโรงเรียน
ถ้าจะเดินไปใส่ก่อน ถ้าเดินไปใส่
เดินมาข้างหน้าเนี่ย
เดินจากโรงเรียนมาอีกหลังเรียนมาอีก
แม่นครับ สวัสดี180ท่านสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องเตรียมความห้าเลยครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวรอทีมไลฟ์นะครับเซตระบบก่อน นะครับผมพี่น้องไม่มีกลุ่มปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นกลุ่มเปิดครับแล้วกันนะครับสิมีการปักหมายเลขบัญชีนะครับสำหรับพี่น้องที่ เพจเพชรนนตุน
คนดูเท่าไหร่
นะครับสามารถสมทบทุนนะครับช่วยเหลือน้องๆได้นะครับผมเป็นอุปกรณ์นะครับ เครื่องดนตรีนะครับผมอุปกรณ์เครื่องดุริยางค์ครบชุดครับพี่น้องครับ น่าจะประมาณ10ชิ้นนะครับผมแบบเป็นวงดุริยางค์วงใหญ่นะพี่น้อง นะครับ อันนี้ช่างลิครับช่างลิ
ใช่ครับผม
ช่างลิแต่งหน้า ให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ
ช่างประจำเพชรนนตุน
ช่างประจำเพชรนนตุนช่างลิ
เอ้ากูตีมาได้ไง
อันนี้ แต่ขี้เดียแท้
เทศไปทัวร์หรอ
โอ้ พูดได้ดิ คือเท่
แม่มา
นะครับอันนี้มือเศร้าครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
สาวจะเป็นค่ะ
มือเศร้า อันนี้พยาบาลตำแย่ครับ
มันเป็นหมอตำแย่
เอามาเป็นหมอตำแย่พยาบาลตำแย่เนาะบาย นี่ครับผม
จะได้ไม่กล้าเป็นลมตัว
คุณเป็นลมยาเดี๋ยวไปจ้องเอาชีวิตอยู่
เห็นหมอปุ๊บ
เขาไม่อยากมัดผม ไม่อยากมัดผมจะเสียนบอกอยากยังเองก็ได้
นี่จะเสือกเหรอเสือกฟางมา ยูรี่แต่งหน้าให้อาจารย์เครื่องเป่าครับผมอาจารย์เครื่องเป่า นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็สิได้มอบความมวลความสนุกความห้า นะครับอันนี้เป็นของรางวัลครับอันนี้คือรางวัลชมเชยเนาะกีฬาเรามีประมาณ7ชนิดนะครับผมรางวัลที่1นะครับจะได้ทุเรียนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ รองอันดับ2นะครับจะได้กล้วยนะครับ โอ้ยรองอันดับ1จะได้สับปะรดนะครับผม นี่ถ้วยรางวัลเขากินได้พร้อมได้พี่น้องสามารถปอกกินได้บอกโม่ก็กินได้นะครับผม มีสมโอพร้อมเด้ ในสมโออาจจะเป็นรางวัลชมเชยก็ได้ นะครับสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนได้ครับคนละบาท2 บาทพี่น้อง อันนี้อาจารย์เดครับเมื่อกีตาร์โซโล่
ไม่ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย
คืออยู่เดีเนาะแต่งตัวคือจังปวงร่างสะอ่อนไหมสมัยตะกี้แม่นักดนตรีไหม นะครับมาเด้อลูกเต่าญาติพี่น้องเล่ามาเบิ่งเอา
อันพูดต่อจากหัวควรกับหัวควร
มาเด้อลูกเต่าญาติพี่น้องเล่ามาเบิ่งเอา นะครับผมยิ่งไงร่างการครับลงทุนสั่ง มหาศาลครับเมื่อคืนหลังเข้าหลังจากเสร็จงานอยู่ร้อยเอ็ดครับบ่ได้รับได้นอนครับ เดินทางมาขอนแก่นต่อหอดตีหาก็มาเตรียมของครับพี่น้องครับอาจศีรษะแน่สายแน่กับว่ากันแต่ว่างานเท่าใหญ่แน่นอนครับ สำหรับเป็นลงทุนหลายครับ ลงทุนเยอะครับ
ตอนแรกผมมาหน้าสด ว่าอยาก
ยูรียันในเด้อมันจะงามยันใน เพจโตเกียว แมนพี่น้องครับไลฟ์สดทั้งเป็นเพจโตเกียวมิวสิกเด้อนะครับ นี่พี่น้อง กีฬายกน้ำหนักครับ นี่คนเป็นแชมป์ กีฬายกน้ำหนัก แชมป์กีฬายกน้ำหนักครับ
สูงมันสีได้นี่มันอยู่นี่ไหมหัวมันเป็นสี
ไม่ไว้เลยแม่
พร้อมแล้วค่ะมือใดเขาพร้อมเขาสิพร้อมกัน
รอบที่ไหลเนี่ยที่ไหลสวยเนี่ย
ทีมไหนทีมไหน
เบาพูดให้
มันไม่มี แพนด้า
เสาไฟได้หรอนำ
โอ้เห็นชัดเลย
ตั้งนั่นละบ้าน
สร้างกิติเมษา
เขียนคิ้วเขียนตาเส้นพูเนี่ย
บอมันจีร่างยาก
แต้มแต่งไม่ได้หรอกสองคนแต่งสวยเลย สองคนแต่งสวยไม่ได้เพราะ
ไม่เป็นสายหาเสียในมันอย่างคือสายหาเสียใน
ปืนเขาอ่ะ
คล้ายๆแต่ว่ามันเป็นฟิวหันหนังหัว วันนี้เรานะครับช่างลิครับผม
จะมาเตียงหัดแม่บนตีดู นะ
ถ้าประโยชน์จะไม่เข้ากับชนะ